สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง SCR Tonkla วันนี้นะครับจะพาพวกเรามาดูความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้า สายสีชมพูส่วนต่อขยายศรีรัชไปเมืองทองธานีนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด
ทั้งสองสถานีเลย นี่ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ สายสีชมพู คืบหน้าแค่ไหน กันยายนและตุลาคมแล้ว เสาขึ้นแล้วครับ เสาขึ้นแล้วครับ นี่ เสามาแล้ว มาแบบว่องไว นี่ เสาขึ้นแล้ว ดีมาก เสาโผล่มาแล้วนะครับ นี่ คืบหน้าเยอะขึ้นแหละ ตุลาแล้ว มาดูนะว่าคืบหน้าแค่ไหน เพราะเดือนนี้ตุลาแล้ว นี่ จะคืบหน้าเยอะแค่ไหนล่ะ ดูนะครับแบรีเออร์ อันนี้เขายังไม่ได้สร้างตรงเนี้ย เขาตอกเสาเข็ม นะครับ โอ้โหมาเสาขึ้นเลย นี่เสา ขึ้นแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้เห็นขั้นตอนการทำเสาเลย แป๊บๆเสาก็ขึ้นแล้วไวมากนะครับ ยังไม่ทันได้เห็นขั้นตอนเลย เนี่ยนะครับ สถานี Impact เมืองทองธานี แป๊บๆก็ถึง สถานีนี้นี่เท่าที่ผมเห็นนะครับเขาก็ติดตั้ง cross beam นี่ สถานีนี้จะเป็นสถานีชานชาลา ด้านข้าง ชานชาลาเกาะกลาง นี่ เขาสร้างกันแบบนี้นะครับ Impact เมืองทองธานีเขาสร้างแบบนี้ นี่ ดูนะครับ อันนี้ Impact เมืองทองธานีนะ นี่ เขาสร้างกันแบบนี้ cross beam เขาเสร็จแล้ว ผมเห็น นี่ ตรงนี้เขาก็เคลียร์แล้ว ตอนช่วงที่ไปดูเมื่อ3 เดือนยังไม่ได้เคลียร์เลย ตอนนี้เขาเคลียร์แล้วนะครับ <coughs> คืบหน้าเยอะมากนะครับ ดูดิ แตกต่างจากเมื่อ 3 เดือนที่แล้วเยอะเลย นี่ นะครับ อันนี้ของช่อง SCR Tonkla เป็นคนถ่าย คืบหน้า โอ้โห โอ้โห อันนี้สถานีทะเลสาบนะ ทะเลสาบเมืองทองธานีนะครับ นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ หล่อเสาและเรียบร้อย หล่อเสาแล้ว นี่ นะครับ สถานีทะเลสาบ คืบหน้าเยอะมาก เสาก็หล่อแล้ว นี่เขาเทเสาแล้วนะครับ เรียบร้อย ดีมาก ขอบคุณที่ทำให้คืบหน้าเยอะ แตกต่างจากเดิมเยอะเลยอ่ะ เมื่อ 3 เดือนอ่ะ ยังเห็นแต่ cross beam อยู่เลยนะครับ I-girder ตอนนี้เสร็จแล้ว เขาทำบันไดแล้ว ใช่ไหม ไม่ได้ดูมา 3 เดือน นี่ แม่เขียวคืบหน้าเยอะไหม
คืบค่ะ
คืบมาก ดีแล้ว นะครับ มา นี่ เนี่ยนะครับ ทะเลสาบเมืองทองธานี นี่ เขาติด I-girder แล้วนะครับ ดูให้ดี
แผนจะเสร็จเมื่อไหร่ลูก
ปี 67 68นั่นแหละ
บอกเพื่อนๆสิ
อันนี้จะเสร็จประมาณปี 67 หรือ 68นั่นแหละ เนี่ยนะครับ ทะเลสาบเมืองทองธานี นี่ ข้างหลังก็เห็น มีบางส่วนยังไม่ได้ติดตั้ง I-girder อันเนี้ยเขา แบบโอ้โห ไวมาก นี่ เนี่ยนะครับ สถานีทะเลสาบ มา เดี๋ยว กลับรถใช่ไหม นะครับ นี่ คลิปยังไม่จบนะครับ นี่ ทะเลสาบ นี่นะครับ นี่นะครับ มา เสาก็โผล่มาแล้ว คลิปมีแค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบุย
บ๊ายบาย
บุยบุย